สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้จะมาชวนคุยนะครับวิเคราะห์นะถึงประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ เพราะว่าข่าวนะครับก็ว่านะหลายชาติเนโต้เนี่ยออกมาให้ข่าวนะเรื่องของการเตรียมความพร้อมกับสงครามรัสเซียนะครับที่กำลังมานะมีความเป็นไปได้นะครับอย่างเยอรมัน เอสโตเนียนะครับแล้วก็อังกฤษนะที่เป็นข่าวนะครับ มันมีเอกสารลับนะครับทางการทหารของเยอรมันนะที่หลุดออกมานะจากหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่าบายนะ มันจะเป็นจริงหรือว่าเป็นการลับลวงพรางอันนี้ก็ตอบได้ยากนะครับแต่ว่า มันก็บอกว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าจะเป็นปฏิบัติการสงครามทางจิตวิทยานะข่าวสารของเยอรมันและเนโต้หรือไม่นะครับ แล้วก็ข่าวนะครับล่าสุดเนี่ยนะที่ติดตามนะครับในประเด็นนะสงครามเนโต้กับรัสเซียที่เป็นไปได้เนี่ย ก็มีนายพลอังกฤษนะครับที่เป็นหัวหน้าของกองทัพอังกฤษเนี่ยก็ออกมาพูดนะย้ำ นะพูดซ้ำๆนะครับของ การ ระดมพลนะทางการทหารนะระดับชาตินะครั้งใหญ่เลยนะครับ แล้วกันเองเนี่ยนะครับทางสหรัฐนะครับก็ใช้จังหวะโอกาสเนี้ยนะในการส่งนะครับพวกเครื่องบิน รบที่ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็อาวุธนะครับนิวเคลียร์เนี่ยเข้าไปประจำการนะครับที่ฐานทัพอากาศนะของอังกฤษด้วยนะครับทางรัสเซียก็เตือนนะครับนะข่าวช่วงนั้นออกมาอย่างนี้เยอะ ขณะที่รัสเซียนะครับก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่ายังไม่มีแผนนะครับว่าจะบุกรุกรานเนโต้เลย นะครับเป็นข่าวลือนะข่าวลวง เพื่อผลประโยชน์นะครับก็เรียกว่าตีกองนะให้มันเสียงดังเรียกร้องความสนใจ นะครับเรียกว่า เรียกร้องความเห็นอกเห็นใจอ่ะนะจากบรรดาสาธารณชนนะครับเพื่อประโยชน์ของเนโต้เท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือรัสเซียจะบุกเนโต้จริงหรือ นะครับนับถึงขณะนี้นะต้องบอกว่า ส่วนตัวนะครับนะยังมองไม่เห็นถึงความจำเป็นนะครับที่รัสเซียนะจะบุกเข้าไปในเนโต้นะครับเพราะว่าภารกิจเป้าหมาย ของรัสเซียนะครับต่อยูเครนนะเท่าที่ผมดูนะจากสัญญาณเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพราะฉะนั้น การครอบครองดินแดนนะทางตะวันออกนะอย่างโดเนสลูฮันเคอร์ซอนซาปอริเซียแล้วก็แหลมไครเมียเนี่ยนะที่เหลือตอนนี้คือตั้งรับอย่างเดียวก็เพียงพอนะมันข่าวที่ให้ออกมาเนี่ยทำให้เอกอัครราชทูตนะครับของรัสเซียนะที่อยู่ประจำกรุงลอนดอนอังกฤษเนี่ยก็ออกมานะแย้งอยู่เหมือนกัน นะว่าไอ้ลักษณะแบบเนี้ยนะต้องคิดดีๆนะนะนักการเมืองรุ่นใหม่ๆต้องไป ตามประวัติศาสตร์ดีๆนะเพราะว่าแบบพูดด้วยความคึกคะนองอย่างเงี้ยนะสงครามอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบนะครับรวมถึงอย่างที่บอกนะครับเลี่ยงสงครามได้ดีกว่าใช่ไหมดีกว่าจะไปพูดว่าสงครามสงครามนะครับเพราะว่าไปดูประวัติศาสตร์เถอะรัสเซียเนี่ยไม่เคยพ่ายแพ้ปราชัยนะครับให้กับใครเลยนะครับวันนี้คือเกมหน่วงรัสเซียนะด้วยการให้พวักพะวงอยู่ในยูเครนแล้วก็นะเรื่องของเนโต้ นะเนโต้ก็จะได้ เอ่อเขาเรียกอะไรนะรัสเซียได้ไม่มีเวลานะครับไปมุ่งสนใจตะวันออกกลางมากนักหรือไม่นะครับก็ทิ้งไว้ให้คิดนะครับส่วนท่านที่สนใจนะครับก็มีคลิปดีๆนะในช่องผมนะครับก็สมัครเป็นสมาชิกกันเข้ามานะมีทั้งคลิปใหม่ๆนะที่ผลิตมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็คลิปสัมมนาออนไลน์ ที่ได้พูดไปแล้วในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับนะท่านที่สนใจก็สมัครกันเข้ามานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะผู้ที่นะร่วมสนับสนุนช่องทุกท่านนะครับนะทั้งที่ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็ใจดีนะครับนั่นเลี้ยงกาแฟผมนะครับรวมถึงผู้ที่กดดูกดไลค์กดแชร์กดส่งติดตามนะครับหรือให้คำวิพากษ์วิจารณ์ดีๆนะครับมาสู่ช่องผมนะครับก็ขอขอบคุณท่านมาที่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ